ก็สะดวกครับหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศเลยครับ ก็โทรไปที่ ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ ครับจิ๋วเจิ้งอีชี่เจียวหนังและปู่เซินเจียวหนังนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับปูนกาวปูกระเบื้อง ที โอ เอ ติดหนึบติดทนติดนานปูนกาวไม่ผสมปูนดำปูนกาวติดดีจนใครๆก็ต้องติดใจเลือกปูนกาวปูกระเบื้องจาก ที โอ เอ ขอบคุณน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยรวมถึง เจ เจ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
นี่แหละครับซ้ายกับขวานะครับใครหลุดใครหลวมนี่โดนทันทีนะครับซุปเปอร์เจ๋งนี่เบียดเข้าไปออกแข้งขวาแสงตะวันก็โต้ด้วยแข้งซ้ายนะครับชิงกันออกนะครับตอนนี้วงนอกล้วนๆนะครับขยับเข้าไปนี่ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับนี่แหละครับซ้ายนี่สกัดเอาไว้ตลอดครับแสงตะวันซุปเปอร์เจ๋งขยับเข้าไป ดูว่าแข้งขวาก็ถือว่าหนักแรงใช้ได้โอ้ยเอาแล้วครับตะวันเข้าไปถ้าเต็มข้อนี่ยุ่งเลยนะครับเม็ดนี้
อ้าวมามาลุ้นเลยนะครับ ยกนี้ยกสามฝ่ายแดงซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าเก้า น้ำเงินแสงตะวันมรัตนบัณฑิตอ้าวซุปเปอร์เจ๋งย่องไปย่องไป อ้าวย่องไปนะครับเอาขวาสวยเลยทีเดียว นี่มาสวยมาขวาไปแม่ชูชีพตรีโภคานะครับลุ้นส่งลายมาก่อนเลยนี่นะครับนึกถึงโตโยต้าต้องเคมอเตอร์เอาขยับซ้ายไป ติดไปอีกซุปเปอร์เจ๋งติดไปขวามาโดนซ้ายของแสงตะวันแม่แสงตะวันนี่ซ้ายสวย นี่นะครับทำไม่ได้กรรมการแกะแยกนี่กรรมการชุดนี้เลยนะครับเอา ให้แฟนได้ลุ้นกันฝ่ายแดงซุปเปอร์เจ๋งขยับอีก แสงตะวัน ตีนซ้ายตีนซ้ายตีนซ้ายเตะไหม ซุปเปอร์เจ๋งไล่อีกติดติด ติด ย่องเอาเอายัง มา ซ้ายของแสงตะวันก่อนซ้ายอีกดอกหนึ่ง
โอ้โหดูครับมา จดจ้องกันกลางเวทีเลยครับขยับโอ้โห ซ้ายไปก่อนครับน้ำเงินนี่ครับขวาคืนอือหือ วันนี้ต้องขอบพระคุณอุปกรณ์มวยสวยๆจากอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายนะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับโอ้นี่ตามติดกันต่อเลยครับ ยกสามขวาไปโอ้โหโดนตัดล้มซะอีกครับซุปเปอร์เจ๋ง
โอ้คุณภาพล้วนๆเลยนะครับคู่นี้นี่อาวุธที่ออกแลกใส่กันนั้นหนักแรงด้วยกันทั้งนั้นนะครับก็อย่างที่บอกนะครับซ้ายกับขวาชิงกันออกแต่ว่าแสงตะวันนั้นได้ความรวดเร็วแล้วก็ซ้ายแม่นนะครับโอ้ดูว่าจะช้าลงไปหรือเปล่านะครับซุปเปอร์เจ๋งโดนซ้ายไปหลายดอกเหมือนกันเอาแต่ก็ยังมีแข้งขวาสวยๆนะครับโต้เข้าใส่
อ้าวปลายยกแล้วอีกนิดนึง ยกนี้ยกสามซุปเปอร์เจ๋งแดงน้ำเงินแสงตะวัน อ้าวติดไปซุปเปอร์เจ๋งแสงตะวันออกซ้ายเอาขวาติดติดติดหมดยก
พรายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายขอบคุณ PETCHYINDEE อะคาเดมี่ครับจรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่มีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวัชิระรัตนวงศ์ดูแลแล้วก็บริอุ้ย นี่ครับมาโอ้โหดูไม่สนแล้วครับเดินเบียดเดินติดเดินเร็วเลยครับซุปเปอร์เจ๋ง
ดูว่าแสงตะวันนี่ชกละเอียดเลยนะครับซ้ายนี่ออกแม่นเอามาดูจังหวะซุปเปอร์เจ๋งนี่รู้นะครับว่าช้ากว่านะครับต้องเบียดปล้ำในแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะเดินจะเบียดจะชนเข้าไป ดูว่าแสงตะวันก็ชกละเอียดมีลูกขวางลูกแทงมาดูวงในโอ้โหเอาละครับแบบนี้สนุกแน่ละครับเริ่มจะแรงขึ้นมาเหมือนกันแล้วนะครับซุปเปอร์เจ๋ง
อ้าวติดตลอด ไฟแดงซุปเปอร์เจ๋งน้ำเงินแสงตะวันแสงตะวันนี่ซ้ายนะ อ้าวบุกอีกบุกอีกซุปเปอร์เจ๋งไล่แล้วแทงไป ล็อกแม่ ล็อกไว้แม่แสงตะวัน แสงตะวันแกล็อกได้นะครับล็อกได้ถ่วงเวลาไว้นี่ถ่วงเวลาไว้ด้วย เดินอีกซุปเปอร์เจ๋ง ดับเครื่องชนขวาสวย เริ่มเตะได้เริ่มตีได้ ตีได้ตีตีได้เชือกไม่เอาตีได้ กรรมการแกะแยกก่อน
อ้าวนี่ครับ มาเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับซุปเปอร์เจ๋งลูกศิษย์ของเฮียตีทีเด็ดเก้าเก้าครับโอ้โหแต่ดูมาไหนไหนมาขยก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 มาน้ำเงินก็ขวางไว้มาดูครับมายกแล้วซุปเปอร์เจ๋ง นี่ครับโอ้โห ตอนนี้มาสถานการณ์กลับมาคู่คี่กันอีกแล้วครับพี่ฮลี
เรียกว่าวงในนี่ต้องเบียดอย่างเดียวแล้วนะครับโอ้แล้วก็ทำท่ายกนี้ออกมาแข็งแรงเลยนะครับซุปเปอร์เจ๋งพยายามจะบิดเอามาโดนล็อกเอาไว้ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ด้วยนะครับแสงตะวันก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับวงในนี่มีไล่แขนสู้ตลอดครับ
อ้าวติดตลอด ซุปเปอร์เจ๋ง ขวางตีมาแสงตะวันซ้ายไปต่อยแม่ต่อยละเอียดทั้งคู่นายตี แม่ ขวางแล้วตีลากมาลากมายังโอ้โหปักสาวแหวกรังเอาทัดมาลาด้วยเอามาหมดมาหมดมาหมดไฟแดงซุปเปอร์เจ๋ง เอาน้ำเงินแสงตะวันซ้ายเชือกเชือกไม่เอานะล็อกไว้โอ้ต่อยดีคู่นี้นะครับโอ้ เป็นมวยใหญ่ที่ต่อยมันเลยเอามาถึงปลายยก บุกอีกซุปเปอร์เจ๋ง แสงตะวันมาทางขาไว้ทางขาไว้ทางขาไว้ปลายยกแล้วนะครับ กรรมการแก่แยก บุกอีกซุปเปอร์เจ๋งแสงตะวันสร้างจังหวะซ้ายซ้ายเอามาแทงโอ้ตีสวย มาโอ้ ทำท่าจะคารวะฮ่องเต้ด้วยนะครับทางแสงตะวันโดนซุปเปอร์เจ๋งนี่กระตุกปลายยกแล้วอีกนิดนึง อีกนิดเดียวนะครับเอ้าตีได้ตีได้มาแต่ว่าแสงตะวันก็หมดยกนะครับหมดยกที่สี่ แบบไหนอย่างไรนะครับฟอร์มไล่เลี่ยกันแล้วก็แจ้งมาเลยนะก็ดูแล้วดูดีนี่จัดให้นะครับเอามาลุ้นกันต่อนะครับยกสุดท้าย
อ่ะนี่
ไล่อีกไล่อีก ซุปเปอร์เจ๋งต้องไล่ตลอดนะครับเสียบปลายล็อกไว้แม่ทางมาทางขานิดนึงเอาตีกรรมการแกะแยก
นี่ครับขอบคุณด้วยนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ PETCHYINDEE อะคาเดมี่โดยหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์สาสกุลยิมครับโดยคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลนะครับตลาด คลองสี่นะครับ อ้าวนี่ครับอ้าวติดเข้าไปต่อเลยครับตอนนี้โอ้โหเดือดแล้วครับมาสถานการณ์นี้ออกได้ทุกหน้าเลยครับพี่อาลี
โอ้โหต้องเบียดติดตลอดเลยนะครับซุปเปอร์เจ๋งแสงตะวันเองก็มีแข้งซ้ายเข้าในพยายามจะขวางจะแทงสู้เหมือนกันเกมการชกนี่ถือว่ายังสนุกนะครับเอาใครอย่าหลุดอย่าหลวมนะครับในช่วงยกสุดท้ายสายเริ่มทำงานอีกแล้วครับแสงตะวัน
แม่ ซ้ายก็ใช้ได้เลยนะครับน้ำเงิน นายนายกให้เลยซุปเปอร์เจ๋งนะครับแต่ยังตีไม่ได้เต็มเอ้า กรรมการแกะแยกก่อน เดินอีกซุปเปอร์เจ๋ง อ้าวขยับขยับไม่เดินแล้วนะครับ แสงตะวันตีนตีนเตะไม่เตะเตะไม่เตะ เตะไม่ซ้ายไปสวยขวามาซุปเปอร์เจ๋งสร้างจังหวะนะครับแสงตะวันโยก โอกาสแล้วซุปเปอร์เจ๋งไม่เดินนะครับแสงตะวันโยกไปซ้ายไป แม่ ไม่เข้าแล้วนะครับซุปเปอร์เจ๋งแสงตะวันต้องโยกอีก ได้ไม่ได้ได้ไหมเอาขวามาไม่ได้นะครับ
โอ้โหนี่ครับมวยมันวันศุกร์ ว่าพลิกไปพลิกมาจนถึงตอนนี้นี่ว่ายังดูไม่ค่อยออกเลยครับว่าซุปเปอร์เจ๋งโอ้แสงตะวันแสงตะวันนี่ โอ้โหกองเชียร์ได้เชียร์ได้ลุ้นทั้งคู่นี่ฝ่ายน้ำเงินบอกพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ย
สถานการณ์ถือว่าวุ่นวายอีกแล้วนะครับยกนี้นี่โอ้โหซุปเปอร์เจ๋งนี่เดินอยู่ดีๆนะครับออกมาชกตั้งรับทำให้แสงตะวันเดินสาดซ้ายได้หลายดอกเหมือนกันทำให้เกมการชกนี่เบียดกันระทึกเลยนะครับมาถึงตอนนี้นี่นะครับโอ้โห ปั่นป่วนอีกแล้วนะครับ
อ้าวไฟแดงซุปเปอร์เจ๋งน้ำเงินแสงตะวัน แสงตะวันซ้ายนะครับน้ำเงินไม่เข้าแล้วมาอยู่ใกล้มุมด้วยซุปเปอร์เจ๋งโยกไปโยกเหลืออีกสามสิบกว่ากว่าวินาทีอีกนิดนึง โอ้ต่างฝ่ายต่างนี่ไม่เข้าแล้วนะครับ ทั้งซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าเก้าแล้วก็แสงตะวันมรัตนบัณฑิตนะครับรองคู่เอกวันนี้ ไม่รู้ว่าเหลืออีกนิดนึงนะครับใกล้จะหมดยกสุดท้าย แล้วก็พอจบคู่นี้แล้วนะครับคู่เอกปฏิหารกับอีสานเหนือนะครับพลาดไม่ได้เลยทีเดียว นี่ปลายยกอีกนิดนึง เหลืออีกนิดเดียวนะครับใกล้จะหมดยกสุดท้ายฝ่ายแดงซุปเจ๋งทีเด็ดเก้าเก้าน้ำเงินแสงตะวันมรัตนบัณฑิต นี่เลยครับในการจัดของเซโบสณัฐเดชวชีระรัตนวงศ์หมดยกสุดท้ายนะครับ รอผู้ตัดสินบนเวทีนี่ รอสักครู่เดียวก่อนนะครับ เดินไปรับใบแรก แล้วก็ ข้ามมาใบที่สอง แล้วก็สุดท้ายนะครับข้ามฟากไปทางด้านมุมนู้นไปไหน ไปที่มุมแดงนะครับไปที่มุมแดงนะครับ ซุปเปอร์เจ๋งนะครับทีเด็ดเก้าเก้า เป็นฝ่ายชนะ แม่ ชนะคะแนนแสงตะวันนะครับมรัตนบัณฑิตไป นี่แหละครับผู้ชนะวันนี้ก็คือซุป